สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KAITOM KUNG กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาบอกปัญหาเกี่ยวกับแถบการบันทึกวิดีโอนะคะ ว่าทำไมของทุกคนไม่ขึ้น ก่อนจะไปบอกปัญหานะคะ ก็มาดูอันนี้ก่อนกิจกรรม Max นะทุกคนเหลืออีก สี่ วัน ต้องสร้างแผนที่คราฟแลนด์ให้ครบ หนึ่งพัน ใช่ไหมอันนี้เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันทั้งเซิร์ฟนะ ถ้าใครยังไม่เข้ามารับก็มารับซะนะเหลืออีก สี่ วันก็จะหมดแล้ว อันนี้เหลืออีกแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนนะทุกคนก็จะครบ หนึ่งพัน ใช่ไหมมันก็จะได้ปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ก็วันที่ สิบ ก็อย่าลืมมา login นะ วันที่ สิบ ก็คือวันเสาร์นะทุกคนอย่าลืมมา login นะ จะได้ตั๋ว อี โว สาม ใบ อันนี้เป็นอันนี้รับแล้วทุกคนเข้ามารับหรือยัง เป็นรางวัลลงทะเบียน แล้วก็ภารกิจอันนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้วนะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับกันนะ ได้ skin ปืนไฟไปฟรีๆเลย ได้ทั้งตั๋ว diamond ตั๋วปืนสามอัน แล้วก็เป็นตราของมันนะ แล้วก็ปืนถาวร เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับกันนะสำหรับต่อไปนะคะก็สำหรับปัญหาที่ว่าไม่มีแถบการบันทึกอยู่ในเกมแล้วนะทุกคนอย่างนี้นะ ก็มีน้องๆถามเข้ามาเยอะเลยว่าทำไมของผมไม่ขึ้นแถบการบันทึกครับทำไมของผมบันทึกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ไปถาม จี เอ็ม มาให้น้องๆนะคะ กับปัญหานี้นะ เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าทาง จี เอ็ม เขาตอบอะไรมาบ้าง ก็เขาตอบมาว่าสำหรับการปรับโหมดพิเศษต่างๆนั้นจะอยู่กับมือถือและซอฟต์แวร์รองรับโหมดดังกล่าว อาจต้องรอให้ทางตัวเกมและซอฟต์แวร์ของมือถือมีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงให้สามารถปรับโหมดดังกล่าวได้ต่อไป อย่างไรแล้วทีมงานขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะของลูกค้า ทางทีมงานจะทำการแจ้งกับทางผู้ที่เกี่ยวข้องให้ทราบเพื่อการพัฒนาตัวเกมในอนาคต อ่ะสรุปแล้วนะว่าทำไมของบางคนถึงไม่ขึ้นแถบการบันทึกแบบนี้นะ ก็เพราะว่าการบันทึกอันเนี้ยมันบางโทรศัพท์ บางรุ่น บางเวอร์ชันมันอาจจะไม่รองรับนะทุกคน ก็ก็ต้องรอให้ทางตัวเกมเนี่ยมันพัฒนาหรือปรับปรุงให้รองรับกับเวอร์ชันและโทรศัพท์ของทุกรุ่น เพราะว่าไอการบันทึกวิดีโอเนี่ยมันจะใช้พลังงานเยอะมากของมือถือหรือว่าใช้เมม หรือว่าซอฟต์แวร์หรือ iOS หรือ Android เวอร์ชันไหนที่มันต่ำมากๆเนี่ยมันจะไม่สามารถมีไอแถบการบันทึกนี้นะทุกคน มันก็เลยเป็นปัญหาว่าทำไมบางคนถึงไม่มีแถบการบันทึกวิดีโอนี้ขึ้นมานะ ก็สำหรับแถบการบันทึกที่อันนี้ของพี่ไม่มีนะ เพราะว่าพี่ login กับ iPhone หก ซึ่งเวอร์ชันนี้มันเก่าแล้วก็มันไม่รองรับแล้วอะ iPhone หกเหมือนมันตกรุ่นไปแล้วนะ ซอฟต์แวร์มันก็ยังไม่มีการพัฒนาเพื่อให้ระบบนี้มันเข้ามาระบบการบันทึกเนี่ย มันก็เลยทำให้พี่ไม่มีแถบการบันทึกนี้นะสำหรับ iPhone ที่พี่อัดอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็น iPhone สิบเอ็ด นะ ที่มีแถบการบันทึกเนี้ยคือพี่ใช้ iPhone สิบเอ็ด อัดนะทุกคน จะมีทั้ง Free Fire ธรรมดา แล้วก็ Free Fire Max เลยนะทุกคน ของพี่ก็จะมีทั้งสอง Free Fire เลยนะ และนี่ก็เป็นคำตอบของทาง จี เอ็ม ที่พี่ส่งอีเมลไปถามเขาโดยตรงเลยนะ แล้วเขาก็ตอบมา อ่า ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน บวกๆเลยนะ แล้วก็ฝากกด sub ช่องนี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนอยากให้ทำคลิปแบบไหนสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะ เกิดพี่ทำได้ก็พี่ก็จะทำให้ทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ